เดี๋ยวพามาชม การติดตั้งของรั้วคาวบอยคูเมืองนะครับอันนี้ติดตั้งที่ อำเภอสตึกครับบ้านลิ้น ลิ้นเกียร์ ครับรั้วคาวบอยคานสองชั้นครับผม นี่ครับก็ติดตั้งมันเป็นที่เสร็จเรียบร้อยครับ ก็ฝากด้วยนะครับฝาก ติดตามกดไลค์กดแชร์ รั้วคาวบอยคูเมืองนะครับในช่อง YouTube ด้วยครับผม ช่อง YouTube รั้วคาวบอยคูเมืองเหมือนกันครับผม ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย ก็ งานนี้เป็นงาน ของปีหก สามครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต่อไปก็พรุ่งนี้ก็ไปติดตั้งที่ ประตูที่อำเภอพยัคฆ์ครับผม ที่อำเภอพยัคฆ์ติดตั้ง ประตู เริ่มแรกติดตั้งรั้วคาวบอยไปแล้วครับคานสามชั้น ทีนี้ติดตั้งประตู ต่อไปก็งานต่อไปก็ปีหน้าครับผม ก็เอาไปเป็นปีหน้าเลยได้ให้คนงานได้พักผ่อน ฝากด้วยนะครับฝากติดตาม ในช่อง YouTube ช่อง YouTube เพิ่งทำครับผม เพิ่งเอาลงได้ปีนี้ไม่กี่ไม่กี่เดือน คนแนะนำให้เอาลงช่อง YouTube ครับ สนใจติดต่อสอบถามเข้ามานะก็ได้นะครับในเบอร์ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สาม แปด แปด สอง สาม หกครับผม ทั้งรั้วคาวบอยรั้วตะข่ายครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ